มันเป็นอะไรมันจางหรือมันเข้มอ่ะนะซื้อน้ำปลาหลายแล้วมันจางเข้มใช่ได้ นัวเลยได้
อืม เมื่อนั้นมันส้มโพด
มันเป็นอะไรส้ม
ส้มก็เติมปลาร้า
เมื่อนั้นเมื่อนั้น วันนี้ไม่เปรี้ยวแล้วใส่แค่ ไอ้นี่เดียว
ยังไม่จบอีกเลยนะธุรกิจพันล้าน
เป็นแบบว่ายังมีมากอันนะฮะสุวิมล
สุวิมลน่ะ ธุรกิจพันล้านสุวิมลยังไม่จบอีกเลยนะคุยโทรศัพท์
เออยังไม่จบแล้ว
อ่าแม่ลูกคนละครึ่งฮะ
อืม
ปอกเปลือกออกใช่ไหม
ใช่
นี่คือตำแตงที่จริงใจ
อ้าว เราก็ลืมเลย
ระดับภัตตาคาร
กาแฟที่จริงใจ
เราลืมเลยมัวแต่คุยกับหมู่
เพราะว่า ถ้าเราตำกินเองอะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยปอกเปลือกเท่าไหร่แต่ไปร้านอาหารแบบ
อ่ะ มาแอน ทอดปลาทูลูก
อืม
ภัตตาคารเขาจะปอกเปลือกให้
แม่จะเน้นมะเขือตำมะเขือ
นะคะ
เดี๋ยวเราไปเอา
ตำแตงนะมือนี้นะ
เอาหนังไฟค่อย
ขากล้องก่อน
เอฟซี
ดังดัง
นี่นะคะโอ้โหน่ากินมากเลยท่านผู้ชม โอ้โหกลิ่นเตะจมูกเลยนะท่านผู้ชมเอ้ยน้ำลายไหลจอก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  แต่ว่าเรากินไม่ได้นะ อืม เราก็พา เอฟซี
เฮ้ย
น้ำลายไหล อ่ะเมนูเที่ยงนี้นะคะนี่นะคะ
ไปหากระปูเมื่อเช้าได้สามตัวค่ะ
ไปหากระปูได้สามตัว ตอนนี้น้องแอนก็กำลังทอดปลาทู
มาแม่ก็มีแต่ปล่อยกับโอนบ่
เออกันไม่ได้ปล่อยมาตั้งแต่เช้า
ย่าก็ กำลังลวกกระปูแล้วก็ลวกผัก นะคะ
พ่อก็จะเอาลงมาทางนี้ก่อนคนก่อน
อืม จ้ะ ย่าจะตำอนุบาลบอก
มาเพื่อนเสื้อหมายผมมาทอดปลาทู
เดี๋ยวพี่ทอดเอ้ย
เอาเสือทอดปลาทูไปเอา
เดี๋ยวเสือทอดไง
เออเออ
เออก็ทอดไง
เนี่ยค่ะเมนูเมนู
มันบอกพี่ทอด แล้วเมื่อไหร่พี่ค่อยจะเสด็จมา
เที่ยงนี้นะคะ นะแอดแอนก็มีน้ำพริกนะ เอฟ ซี รอกินพร้อมกัน เราจะกินผักเยอะๆนะฮะ กินข้าวน้อยๆย่าตำอนุบาลบอก
อ่ะนะฮะ เมนูเราหลากหลายนะฮะวันนี้
ตามอนุบาลว่าจะใส่ที่ไม่ใส่แล้ว
ทอดปลาทูคุณผู้ชม
โอ้
เดี๋ยวเรายกอันนี้ไปก่อน
รู้ไหมว่าทำยังไงไม่ให้ติดกระทะเวลาทอดปลาทู
อ่าไปก่อน เราก็
ใส่เกลือบอก
หมู
ใส่เกลือลงไปนิดนึงแต่เรา
ที่นั่งแล้วอ่ะเสือทอดปลาทู
มาเยอะมาเยอะ
ตามหลักเราต้องใส่ตั้งแต่ก่อนใส่น้ำมัน
อืม
ทำไมต้องใส่เกลือด้วย
มันจะไม่ติด
ไม่ติดกระทะ
อ่า ขั้นตอนแรกเลยนะหมายถึงว่าพอเราตั้งเตาเปิดไฟปุ๊บเราก็ใส่เกลือไปก่อนแล้วใส่น้ำมันมันจะไม่ติด
อ๋อ อ๋อมันจะไม่ติดเคล็ดลับเสือพาไป
เคล็ดลับ
อันนี้ใส่ตอนหลังก็อาจจะช่วยได้ไม่มากนะแต่ก็ช่วยได้นิดนึง
อืม อืม
อ่าได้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 
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดอ่า
แล้วปลาทูมันจะไม่เค็มใช่ไหม
เค็มก็ไม่เป็นไรเราก็กินกับข้าวอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ถ้ากินเล่นๆนั่นแหละเค็ม
ดูสองตัว
กินสี่คน
อย่าลืมนะว่าหัวนี้ย่าชิจอง นะใครก็กินตัวไปแต่ย่าเลยต้องกินหัว
สามเก้าหกสองสองศูนย์
เออเนาะ อ่ะลองดูดิโอ้โหลองพลิกสิสวยไหมสีสวยเปล่า โอ้โห แต่เราชอบกินเกรียมเกรียมนะสมัยแต่ก่อนเราชอบกินเกรียมเกรียม อืม โอ้โหดูนะ เอฟ ซี อย่าน้ำลายไหลเด้อ
อายะตำอะไรอ่ะ
ตำมะเขือเงี้ยนมะเขือแต่ยังไม่ได้อันนี้
เออเอาอย่าตามเลย
ฮะ
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือแต่ยังไม่ได้คั่วงา
เออย่านะย่าทำซุปมะเขือ
แม่แต่ไม่ได้ใส่งาเลย
โอ้โหน่ากินมากเลยเสือ
มาใส่อันนี้แหละ
อืมใส่ข้าวคั่วเนาะ
เดี๋ยวข้าวคั่วเอา
อ่าซุปมะเขือต้องมีข้าวคั่ว
ซุปมะเขือใส่ข้าวคั่ว
อืม
ธรรมดาปกติจะใส่งาใส่อัน
ข้าวคั่วสุรินทร์หมดหรือยังอ่ะ
อืม
สุรินทร์อยู่ไหนเนาะสุรินทร์หมดแล้ว
อ้าว
พวกสุรินทร์หมดแล้วมันเป็นถุงใหญ่ของสุรินทร์นะ
อืม
เป็นถุงใหญ่ไม่มีแล้วเสือ อันนี้ก็ยังอันนี้ อันนี้ก็ทิ้งบ่ อันนี้ก็ไม่เหลือ
อ้าวชิมแล้วชิมแล้วชิมหันมาทางกล้องแน่นั่นน่ะเออเอาเอา อ่าเดี๋ยวจะกดภาพนิ่ง อ้าวยังไม่พอเติมน้ำปลาร้าเพิ่มเพราะว่ายังไม่นัว
ยังไม่นัว
ย่าชอบสีฟ้าฝาสีส้มนะคะเพราะมันนัว
นัว
อืมเฟิร์นกินส้มตำทุกวันเลยย่าเอ้ย
บาง
ตั้งแต่มีปลาร้านี่ เที่ยงก็กินกลางคืนก็กิน
อืม
ไม่ตำมะละกอก็ตำเต้น
มันได้งา แม่
เออ
มันได้งา
งาเออนั่นแหละคั่วแล้วคั่วงาใส่
ตอนนี้ยกครกให้แล้ว สองครก
อ้าวทำไมอ่ะ
พ่อนาง
เดี๋ยวให้เสือนี่แหละ
พ่อนางเอาน้ำปลาร้าไปใส่ทั้งสองครกเลย
อืม
ตอนนี้คอยก็ตำครกหิน เขาลืม เขาลืมไปแม่แม่กินเจ
เออ
เขาใส่ครกทั้งสองเลย ก็เลยยกครกให้นางไปแล้วสอง สองครกเลยตอนนี้ อืม
อันนี้ของอันนั้นตอนเย็น
อืม
ต้มหมู
อ้าวมันไม่ได้หมุนมาจากนี้นะเอ็น เอ็น เอ็นมันไม่หมุนมาจากนี้
เมื่อวาน
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยเราเช็ดโต๊ะจนแบบเหลื่อมเลย เงา
ย่า
สุกระบะสุกระบะ
แวบเลยนะท่านผู้ชม
สุกแล้วจ้าจะทำอะไรเอาออกเลยไหม
ก็จะ เออเอาเอาออกไปเลยก็จะคั่วงา
เอามาอ่า อืม
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน รอเพื่อน
งา มา เข้าอันนั้นบอกพระเจ้าหลายอยู่บอก
ได้อยู่นะ
ถ้ามันได้อยู่ก็กินแล้วก็เป็นอันนั้น
แช่
โอ้
ไม่ได้แช่
นี่เด้อมีข้าวอยู่นี่
นะ
เสือ นี่
ได้อยู่
ข้าวมาจากบ้าน พอไหม
ข้าวได้อยู่
พอกินไหม
แอนไม่อิ่ม
ไม่เรากินเราเน้นกินผัก เราไม่กินข้าวเยอะ เนี่ยข้าวสารบ้านยายนี่ เราจะกินผักเล่น
เสือกินทั้งพุนบ่
อืม
อืม เราเสือก็เสิร์ฟมาเดี๋ยวเสด็จน้องมา
สูงเกินพงสุดา มองเห็นหลังคา ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เห็นย่านั่งกินผักเล่นเราก็ชอบกินแล้วกัน อืมกินผักอร่อย
เราก็ได้เราว่านอยู่นะมัน
ได้เวลาตุ้มโฮมกันแล้วนะครับผม
พักประดานะ ต้องกิน ให้มันกินแล้วมันตก
เมื่อกี้มีสายด่วนมาจากบขส
คนแล้วประมาณ เราเป็นกวางตุ้งไม่เบื่อนะป่ะเนี้ยจ้ะ
น้องแอน เมื่อกี้มีสายด่วนมาจากบขสบ่
มีสายด่วนจากบกส
บขสสกลนครบ่
ใช่ค่ะ
ว่ายังไง
คู่หูนั่งรอสองชั่วโมง
นั่งรอ ฮะ
สองชั่วโมงครึ่ง
นั่งรอรถสองชั่วโมงครึ่ง
ออกจากกกตูมสิบโมง
อืม
คู่หูป้าดานะคะ
น่าจะสั่ง
อืม
อ่าตอนนี้นั่งรออยู่ที่บกสสกลนครแล้ว ที่จะเดินทางมาจำปาดง
อ๋อ อืม
นะคะเพราะว่าออกมาแต่เช้าโพด
ทำไมออกมาไวจัง
อืม
กลัวไม่ทันรถ
กลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทันรถ
ออกมาเช้ากับคือเก้ามันรถมันมีออกรถคันเดียว
มันมีคิวรอบของเขาเนาะ
อืม
อืมรถเขาก็ไม่พาออกมากันไม่ได้
อืม
ตอนนี้บอกว่าตอนนี้นั่งง่วงนอนอยู่ที่โน่นพอดี <laughs> นั่งจะหลับแล้ว วันนี้คู่หูเราจะกลับมาแล้ว
มันยังมีปูอยู่ไหมเนาะในนาเราเนี่ย
หมดแล้ว
ว่ามันเข้ารูอ่ะ
อืมเข้ารูมหมดแล้วเหลือสามตัวนะ
อืม
อืม
ถ้าไปขุดเอาที่รูมัน ถ้าปูมันเข้ารูมันจะอร่อยกว่านี้อีก
อืม
มันจะแข็งแรง
แข็งแรง
มันขยันขุด
อืม
เป็นยาย แถวบ้านมันขยันโอ้ตื่นเช้ามาก็ไปเดินขุด
ไปขุดปูบ่
อืม
ปูอืม
อืม
ไปกลับมาแป๊บเดียวได้เต็มตะกร้า เมื่อก่อนนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครูว่า
อืม อยู่เหมือนเดิม
เพราะว่าไข่มันเยอะเนาะ
มาก็มาเสร็จน้องนั่ง
แต่ละลูกอะไข่มันเยอะมากแต่ละตัว ไข่เป็นหมื่น
มามา
นั่งข้างเลยพี่
กินข้าวเรามากินข้าว
นี่ตรงนี้อ่ะตัวตัวตัวเล็ก
อืม
อยากจะบอกว่าพูดได้ไหม
กินเสร็จก่อน
เหรอ ไม่ใช่ เมื่อกี้ก็โทรมาถามแล้วนะ เขาอยากรู้อ่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิน มา
มานั่งติ๊กแอน
นี่นั่งตัวนี้จะได้ตัวเล็กตัวน้อย
โอ้ย มันก็ได้
ไม่ไม่ผมผมดูไม่ได้สด
เอ้าดูขนมหมูสร้างก็ไม่ได้กินเลย
อืม
ไฟดับเหรอ
อืม
ปิดไง ก็มันลมผัดอยู่ เปิดเหรอ
อืม
เอ็นฮอนบ่ เอาเลยมันลมมันผัดตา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 ดมันปิดเลยแล้ว
มัน
ไอ้หามันสายไปพูดเฮ้ย
มันอันนี้เลย
จึงไหนก็ได้
อืมตอนนี้ตอนนี้นางร้อน เปิดให้เปิด
เป็นไง
อืม
ท่านทำไมมีเปิดพัดลมพัดไม่ได้ลมเลย
ได้ยิน ได้ยินเสียง
อืม อืม
แล้วนอนแม่ลูกคนหนึ่งหนาวคนหนึ่งร้อนทำยังไงอยู่ในบ้านอ่ะ
หนึ่งสอง
ซึ่ง
หืม
ต้องล็อก ล็อกไว้
โอ้
ไอ้หมิวกับไอ้หมิวกับไอ้แอนพัดลมไปหาเขา
อ๋อ ไม่อ๋อไม่ต้องให้ทรายไปหาย่า
ไม่ให้สาย
อืม
อืม
ป้าซื้อท่ออีก
น่าระวัง
คือมาแล้ว
อ่าคือชอบมากัน
อยากถามเขาว่าเฮา มันติดได้หรือเปล่าถ้าติดบ่ได้ก็หาวิธีอื่นแต่เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดเลย
อืม
เอาพัดลมติด
ความคิดข่อยนะว่าเรา
ข้าวกระป๋อง
ความคิดข่อยนะคิดว่าเราถามว่ามันติดได้ไหมกาวข่อยก็เลยคิดว่าเราเราสิถามว่ามันถ้ามันติดบ่ได้เราก็จะได้หาวิธีอื่นนะ
กาว
น่าจะเป็น น่าจะให้
ถ้าไม่งั้นมันจะไม่
ฟรีนะน่าจะเป็นปืน
ถ้าไม่งั้นมันจะได้เจาะ
ปืนกาวเนาะ
อืม
ปืนกาว
ที่ ทำชุดแดนเซอร์น่ะ
อืม
เดี๋ยวปืนกาวยิง
อืมแล้วมันไม่เหม็นด้วย
อืม ใช่มันไม่เหม็น
ก็ถึงถามเราไงว่าเราได้ลองทำหรือยัง
ยังแล้ว
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จก็จะไปแล้วแล้ว
โอเคก็จะมาแล้ว ค่อยก็จะถึงเวลาไปอีกแล้ว อืม ก็เย็นไปส่งเริ่ม
เรียนมาผมป้าก็ได้มั้ง
ป้าไม่รอ ถามแล้ว
เอาข้าวอีกเด้อ มีข้าวเหลืออยู่บ่ย่า
อืม
ข้าวหมดแล้วบ่
แล้ว
ก็ไม่
นี่เด้อในข้าวเด้อนี่ทำไปอิ่มข้าวเด้อ
เหลืออยู่อยู่ในหม้อเลย
เออ นึกว่าจะข้าวหมด มันจะกินผักเลย มันมีข้าว
หน้าบอกนิตยาแล้วเป็นงานบ้าน
ยัง
ตัวเราค่อยลวกกินกับไอเสียเมื่อเช้านี้
อืมแล้วก็
ผักอันนี้ฮะ แล้วตัวตัวใหม่เขาใส่ตู้เย็นไว้
แล้วก็ก็จะถามว่าอันพักที่กันซ่อมไว้น่ะนะกันหานั้นน่ะ
พอกินละ
ถามเสือไม่รู้เสือว่า
ไม่รู้ไปเลยเนี่ยลวกกินน้ำเดียวอยู่กลาง
อืม
แล้วสรุปกล้วยป้าไทยบ้านคือไม่รู้เลยใช่ไหม
เมื่อเอาไปให้หมูแล้ว
ไม่รู้ เหรอ
ก็ที่เราไป
ใครบอก
เราไปพารากอนใช่ไหมอืมแล้วทีนี้มันก็บอกว่าไปไปเวเกตไง ก็น่าจะไปหาเพื่อนนั่นแหละ ตอนแรกมันบอกว่า ให้ให้พาไปไหมพารากอนแต่เราก็บอกว่าเราอยากเอาบรรยากาศขึ้นรถไฟฟ้าไม่เอาไปหลอกรถมันติดมันก็เลยไปวิกเกตดิ
อืม
ป้าก็ฝากซื้อข้าว
ไปถึงเซ็นทรัลเวสเกตเลยเหรอ
ก็มันว่าเวกเกต แล้วก็มันแล้ว แล้วทีนี้
คราวนั้นไม่ใช่อีฟวิวอะ
แล้วทีนี้อะไรวะ มันก็โทรมาถามเราว่า เราจะเข้าห้องง่ายไหมเนาะตอนที่เราเป็นกิติน้อย
อ๋อมันยังไม่กลับมาใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
อืมน่าแล้วทีนี้
สิบสองชั่วโมง
อืมอะไรสักอย่างนี่แหละ ลืมละ แล้วก็บังเอิญมาพร้อมกันพอดี
บายอยู่เลย อิ่มแล้ว
แล้วป้าไทยบ้านไปขึ้นรถตู้ตรงไหน
ข้าวมาจากไหนเนี่ย
ข้าวสารยายยายนี่ไง
เพิ่นบ่อง เพิ่นจอดลงค่ะเนี่ย
ข้าวยายนี่
ฟิวเจอร์
อืม
อืมเอาหมดเลยไหม
เดี๋ยวอ้วน
อืม
ป้า
แค่นี้พอละ
ฟิวเจอร์
อิ่มอิ่ม
ลงเซ็นทรัลพระรามสองเหรอ
อืม
ไม่เคยไปเดินเลยนะ เคยแต่นั่งรถผ่าน
อืม
เอาไหน
ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์พาร์คนะ
อืม
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ
อืมมันใหญ่มาก
อืม
โอ้ใหญ่มากนะแกเอ้ย
เพราะว่าไม่ไม่มีเพื่อนอยู่แถวนั้น
ย่างหาเค้กหั่น ย่างหาเค้กตอนแรกบ่เห็น
เออ พี่นะอยู่กรุงเทพนะ
มันย่างไปย่างมาหลายโพด
พี่อยากไปตรงไหนพี่นั่งรถไปเลย เออพี่อยากไปตรงไหนพี่นั่งรถเลาะไปนู่นไปนี่ไปทางอโศกอโศกไปทางอะไรพี่ลองดูแล้วพี่ก็นั่งเรือด้วยนะเอ็นนะ พี่นั่งเรือไปสุดนู่นพี่นั่งเล่นเลยนะไปสุดนู่นแล้วก็กลับมา เอออย่างเงี้ยย่าชิแต่มันโคตรกลัว น้ำอ่ะ
มา
โคตรกลัวเลยในนั้นอ่ะในกรุงเทพอะนั่งเรืออะ มันสวยจริงแต่มัน
วันนี้ไม่มีใครเหรอ
คิด
ปลาทูตัวผู้
มาหัวมัน
เมื่อกี้มีใคร
เอาหัวไป
หัวมาหัวมา
ถ้า ถ้าถ้าให้ไปนั่งถ้าให้ไปนั่งตอนนี้ไม่
เอาไปโลด
เห็นเห็นนั่งเห็นนั่งเรือน่ะเรือเป็นบ้านเป็นอะไรก็มีมีเนาะเรือน่ะนะเรือนำเจ้าพระยาน่ะ
ไปแล้ว ไม่นั่งแล้ว เขาให้เราใส่ เสื้อกันไอ้นี่ด้วย
เรือเป็นบ้านนั้นอยุธยา
ชูชีพด้วย เออแล้วก็นั่ง
อยุธยาบอกที่เป็นบ้านมาน่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
นั่งเรือชม
ย่าก็นั่งเรือข้ามฟากไง
อืม แล้วก็นั่งเรือกลับมาคืน
ข้ามฟาก
อืม
ถ้าวังหลังอ่ะ
อืม เห็น บรรยากาศ
แล้วก็ไปเพนเหลือโรงแรมนะรู้รู้
ริม อืม
มนเทียนริเวอร์ไซด์ตอนย่าไปตอนนั้นน่ะ
อืม
เออ
แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากจากท่าเรือไปฝั่งไอคอนสยาม
อืม
อืม
แต่ยังแต่ยังไม่เคยขึ้นตึกใบหยก อยากจะไปกินอะไรนะตอนนั้นน่ะทุเรียนบุฟเฟ่ตึกใบหยก
มา
แต่ไม่ได้ไปสักที
ไปกับป้าน่ะหนึ่งมาเอาเครื่องบินไปฮอดกรุงเทพ
อืม
เออ
ยังไม่ได้พักยังไม่ได้ผ่อนขึ้นรถตู้ไปเพนเหลืออี
เออ
เมารถตู้อี
อืม
อ่า ลงจากรถตู้ขี่เรือไปข้ามฝั่งเมาข้ามฝั่งดิ
อืม
อืมหัวปักหัวปั๊ม
อืม อืม
มาห้องห้องแอกแหลก
อืม
นอนเมาอีกแล้ว ลาแล้วไม่ใหม่แล้ว มือกับมือ พูดในใจ
อันนี้ก็ อะไรนะไปเข้าดาวก็ไม่ไปแล้วเข็ดแล้วไม่เอาแล้วเกือบจะเอาชีวิตกลับมาไม่รอด
ทำไม อืม
สามคนแม่ลูก
ทำไมอ่ะ
โดนบีบเข้าไงไปเข้ารอเขาเข้าประตูไง
อืม
เออไปนั่งรอจนแบบจะเป็นลมอยู่แล้วมันอากาศไม่มีหายใจจะทำนี้
อืม
แล้วเขาก็ดันแล้วก็ก็ดัน แล้วเขาก็ดัน
แอน
โอ้
อืม
ป้าถามว่าใคร
โห
ผู้บ่าว
ผู้ว่าค่อย
อืม
อืม
ก็เลยบอกว่าเข็ดแล้วพอแล้วไม่ไปแล้ว ดูอยู่ในทีวีดีกว่า
คนเยอะ
นี่ขนาดลิซ่าอยู่ทางนู้นนะ อันนี้ขนาดอยู่ที่นี่นะ คนที่นี่ยังเยอะแล้วลิซ่าล่ะไม่ต้องพูดถึง วันเขาดาววันนั้นปีนั่นแหละ
ไอคอนสยามนะ
เออ แหมดีนะป่าบอกแม่ไปดูลิตาตาจะไปดูลิตาตาแม่
ดูเสียตังค์คนยังห้าหมื่น
ยาก ขนาดเดินขึ้นรถไฟฟ้ายังคนยังนี่
ดูฟรี
เนาะ
เดินอย่างนี้นะ
ดูฟรีมันจะ
แล้วบ่ซื้อ
มันมันมันไปไม่ได้
มีที่เหรอ
ซื้อไปได้จ้ะแอน
ยากที่มันติด
ฮะ
บ่ซื้อไปได้จ้ะ แน่นอยู่บ่
อืม
ค่อยวางแผนเป็นอย่างดี
น้องเพียนน่ะเลย เขาได้เช้า
จองแก๊ป ไปได้เช้าเพนเลย <laughs> ขึ้นรถนี่เซ็นทรัลพระรามสองบ่ายสาม
เออ อืม
ไปถึงนู่นหกโมง
อืม แล้ว
งานเริ่มหนึ่งทุ่ม
แล้วตอนเลิกนะเดินกลับ
เดินเข้าไปอีก
อืม
เขาปิดหมดเลยนะต้องเดินไปขึ้นที่เทพอยู่ เดินไกลมากอยาก
บ่เฮ้ย
โอ้ ยคอยบอกจนฟางบอกแม่มาอีกไหม <laughs> ไม่มา
เออ
แถมยังไม่ได้เข้าดาวซ้ำ
ทำไม
มันไม่ไหว
มันไม่มีที่
มันไม่ไหวเสือ มัน
คนเขาไม่รอตั้งแต่เช้า
เออ
แล้วมันก็แค่นั้นอ่ะพื้นที่มันแค่นั้นอ่ะ
คือมันท้อ มันท้อแท้ไง
มันเล็กกว่า เซ็นทรัลเวิลด์
มันไม่ไหวแล้ว ลูกก็บอกไม่ไหวแล้วกลับกลับห้องเถอะ
เออ อืม
เออโอ้ย
แล้ว
อืม
แล้วที่ติดติดฝั่งแม่น้ำอ่ะเขามีที่กั้นไหมคะ
หืม ไม่พี่ไม่ได้ไปดูเลยจ้ะพี่ไปอีกที่หนึ่ง
ไม่ได้ไปไอคอนสยามหรอ
เออไอคอนสยาม อืม
สิบยี่สิบแล้ว
เออเอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราจะไปลุยงานต่อนะฮะ อืม